สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้น้อง Buakaew นะคะ แต่งตัวในชุดนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้จะรู้สึกจะอ้วนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเสื้อใหญ่ไปนะคะ ดูสิคะ เราจะต้องเอาออกประมาณนี้มันถึงจะโอเคนะคะ เพราะว่าเสื้อใหญ่มันก็เลยดูอ้วนๆนะคะ วันนี้ก็จะไปงานบวชนะคะ ไปงานบวชหลานที่เอ่อไปกับคุณแม่นะคะ ตอนนี้ก็รอคุณแม่แต่งตัวอยู่ค่ะ รอนางเอกป้าแว่นนะคะ ตะกี้เสริมสวยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวอยู่ข้างบนค่ะ ตอนนี้น้องแก้วก็มาจอดที่ร้านค้าแม่จันติ๊บนะคะ หรือว่าร้านค้านางเอกพี่อันเน่นั่นก็คือน้องสีนวลนะคะ นี่เลยค่ะมานั่งรอนะคะ แล้วนางเอกป้าแว่นแต่งตัวอยู่ตรงนั้นค่ะ สวยไหมคะ ไปไปเสริมสวยให้เขาตะกี้แต่งตัวออกมาแล้วเป็นแบบนั้นนะคะ น้องแก้วก็จะมาลืมนี่เลยค่ะ เอ่อ จะบอกว่าสปอนเซอร์นะคะ เกลือ เออเกลือดื่ม เกลือแร่เหรอคะ ตาสปอนเซอร์นะคะ นี่เลยค่ะ ต้องทานเพื่อที่จะชูกำลังให้เรานิดนึง อะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ กับคุณแม่นะคะ แล้วเราก็มาดูเขาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ย้ายเยเข้าไปไว้ที่ตรงนู้นนะคะ ช่วยกันนะคะ อันนี้ย้ายแบบไม่ต้อง ไม่ต้องรื้อนะคะ ย้ายแล้วก็ ย้ายไปเองเดี๋ยวน้องถ่ายกล้องหลังดีกว่าเนาะกล้องหน้ามันจะสะท้อนจะไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ตรงนี้เขาก็จะ ดึงไปเนาะแล้วตรงนู้นเขาก็จะมีเชือกที่สำหรับดึงไปด้วยนะคะ ต้องมีสายดึงไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะ ใส่ไม้ อืม อันนี้จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ ก็จะเป็นย้ายเยียเข้านะคะ ย้ายที่เก็บข้าวของเรานั่นเองนะคะ กำลังช่วยกันแล้วก็ อยู่ตรงนี้เนาะ ก็กำลังจะไปแล้วนะคะทั้งหมดไปด้วยกันสามคนค่ะ กับคุณป้าแล้วก็คุณแม่แล้วก็น้อง Buakaew นะคะ ลุยไปด้วยกันดีกว่าค่ะ มามาทานข้าวด้วยกันค่ะ ตอนนี้น้องแก้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากไปงานมาเนาะก็ที่ในงานตอนแรกๆน้องแก้วบอกว่าเออจะถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ แต่พอไปถึงที่งานนะคะพอไปถึงที่งานมันก็จะเจอเขาเปิดเพลงเข้าไปเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงไม่ได้ถ่ายคลิปก็ยังมีรูปเอ่อรูปภาพนิ่งเนาะภาพนิ่งไว้ให้พี่ๆทุกคนได้เห็นบรรยากาศในงานอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ น้องกลับมาถึงบ้านแล้วก็จะขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ใส่ชุดนี้นี่คือตอนนี้นี่ตอนกลางวันเนาะมันก็จะร้อนนั่นเองนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องวัวแก้วด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ